สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงของคนเกิดปีมะแมนะคะ เป็นดวงการงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนเกิดปีมะแมประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ดูกันเป็นแนวทางไว้เตรียมรับมือกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะไพ่ดีอย่าลืมนะคะทำให้ดียิ่งขึ้นไป นะถ้าไพ่ที่ออกมาไม่ดี เราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือแล้วก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ ในส่วนของการงานการเงินนะคะ คนเกิดปีมะแมต้องบอกว่า ช่วงนี้ตอนนี้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยเจอศึกหนักเลยนะคะ จริงๆก็ทั้งงานทั้งเงินนั่นแหละนะทั้งงานทั้งเงินค่อนข้างที่จะลำบากนะเราเจอการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน ไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการรับมือก็อาจจะเรียกได้ว่าทำให้เราเครียดเรากดดันนะคะ เงินทองนี่ก็เรียกได้ว่ารายจ่ายเนี่ยเยอะเยอะมากๆ ในขณะเดียวกันรายรับก็ต้องมีการหยุดชะงักนะคะ ในเรื่องของการงานคุณยังคงทุ่มเทเหมือนเดิมนะคะ คุณยังคงทุ่มเทเหมือนเดิม พยายามหาอะไรทำบางท่านนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าได้หยุดงานกระทันหัน หรือได้ออกจากงานหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณยังพยายามอยู่นะคะ มันมีความเป็นอัศวินไม้ คุณไม่ได้ยอมแพ้นะ คุณพยายามที่จะสู้นะคะ เหนื่อยแต่เราก็ยังเหมือนกับว่าความเป็นอัศวินไม่อยากที่จะอยู่นิ่งๆ ไม่ยอมแพ้นะคะ ยังพยายามจัดการอยู่ ดังนั้นก็คิดว่าพอเราไม่ได้หยุดเนี่ย มันก็ต้องผ่านไปได้นะคะ แล้วก็มันมีข้อดีด้วยนะคะ จริงๆการงานการเงินเอาเป็นว่ามันมีปัญหาอยู่เนาะ ก็ ไม่พูดมากแล้วกัน ปัญหาแตกต่างกันไปในรายละเอียดของคนเกิดปีมะแมแต่ละท่าน แต่แน่นอนว่าไม่สบายใจ เครียดแล้วก็กดดัน แล้วก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ แต่ยังพยายามอยู่ พอมาเป็นพฤษภาคมนะคะ ได้3ไม้1ไม้ Judgment ต้องบอกว่ามันเป็นไพ่ที่เป็นไปในทิศทางบวกทั้ง3ใบเลยนะคะ ทิศทางบวกทั้ง3ใบ นั่นหมายความว่าโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาแล้วนะคะ ทั้ง Judgment 1ไม้นะ โอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงิน โอกาสหรือโปรเจกต์ใหม่หรืองานใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังคิดว่าคุณจะทำซึ่งพฤษภาคมได้ทำแน่นะคะ และเป็นจังหวะที่ควรจะทำด้วยนะคะ เตรียมพร้อมข้อมูลให้ดีๆ ตอนนี้สำหรับบางท่านถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ขอให้คิดขอให้วางแผนเอาไว้ เตรียมข้อมูล วางแผนงานเอาไว้ พฤษภาคมมีจังหวะดีที่จะทำนะคะ ในขณะเดียวกันอย่าทำแบบโดดๆแบบโดดเดี่ยวคนเดียวนะคะ ถ้ามีหุ้นส่วนก็จะผลักดันกันไปในทิศทางที่ดี ถ้าเราคิดว่าดวงเราอ่ะมีหุ้นส่วนไม่ดีหรอกเราไม่อยากหุ้นกับใครเราจะทำของเราเอง คุณต้องปรึกษาหารือนะคะ ปรึกษาหารือผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือคนในครอบครัวหรือเพื่อนนะหรือคนที่เรารู้สึกว่ามันจะทำให้เรารู้จักทางหนีทีไล่เราเสริมสร้างความมั่นอกมั่นใจให้ตัวเราเองนะคะโอกาสที่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเนี่ยมีสูงมากนะคะ มีสูงมากต้องบอกว่า มันดีอะค่ะ ทั้งการงานการเงิน เงินเองนะคะ บางที คือต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่เนี่ย เรามีโอกาสที่จะทำอะไรใหม่ๆในเรื่องการงาน นั่นหมายความว่าเงินมันก็จะเข้ามามากขึ้นนะ มากขึ้นกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำนะคะ มากขึ้นกว่าตอนนี้ทุกอย่างแหละ <laughs> เงินมากขึ้น แต่อยากจะบอกว่ารายจ่ายก็มากขึ้นตามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนทำต่อไป เพราะว่าไพ่ของโชคลาภนะ ไม่มีนะคะ8ดาบ4ดาบ4ถ้วย ไม่โดดเด่นเลยในเรื่องของโชคลาภ หรือแม้กระทั่งโชคจากการทำงานก็ไม่มีนะ มันเป็นอะไรที่มันอาจจะเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตนะคะ ซึ่งมันเหมือนมันเป็นแบบทดสอบความอดทนความยากลำบากนะ ถามว่าแล้วเราทำอะไรได้บ้าง ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ มันเหมือนกับว่าเราจะต้องเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งบางทีผลลัพธ์มันยังมาไม่ถึง แต่ว่าอย่างน้อยเราได้ทำ เราทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มความสามารถ ผลลัพธ์ยังไม่มา แต่ว่าในอนาคตมันต้องดีแน่ๆนะคะ ไม่มีใครหรอกทำอะไรแล้วมันจะไม่ดีเลยนะคะ เราก็ต้องสู้เนาะนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะ ในส่วนของโชคลาภเนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังมันเลยนะคะ มันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ ไม่ต้องไปลุย ไม่ต้องไปแบบว่าโอ๊ยการเสี่ยงโชคเราจะนู่นนี่นั่น ไม่ต้องไปคิดตรงนั้นนะ คิดไปก็ปวดหัวเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นทำสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเราให้ดีที่สุดแล้วผลลัพธ์มันจะดีเองนะคะ โอเคค่ะ ให้กำลังใจนะคะ คนเกิดปีมะแม มันจะดีอยู่นะคะ มันจะดีอยู่ มาดูความรักกันค่ะ มาดูกันที่คนโสดนะคะ คนโสดปีมะแมนะ ตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน The Devil นะ รู้สึกจะหัวใจไม่ว่างเนาะ เด็กถือดาบนะคะ บางท่านส่องคนเก่าอยู่หรือเปล่า <laughs> เป็นช่วงกำลังทำใจจากการอกหักจากการเลิกลาจากคนเก่านะกำลังพยายามทำใจบางท่านยังแบบโอ้ยยังคิดวุ่นวายใช่ยังคิดวุ่นวายอยู่กับเรื่องราวเก่าๆตัดไม่ขาดสักทีทำยังไงฉันถึงจะก้าวต่อไปได้คุณก็มีความคิดที่ว่าคุณจะต้องไปต่อแล้วนะคุณจะไม่วุ่นวายกับคนเก่าแล้วแต่ว่าใจมันยังสั่งไม่ค่อยได้บางทียังไปส่องไปอยากรู้เรื่องราวของเขายังคิดถึงห่วงหาอะไรอาวรณ์นะบางวันก็รู้สึกว่าฉันต้องไปต่อให้ได้บางวันก็ดูเข้มแข็งแต่บางวันก็ดูแบบ อะไรประมาณนี้นะต้องบอกว่ามันเป็นช่วงวุ่นวายใจของคนเกิดปีมะแมนะคะ พฤษภาคมจะดีขึ้นไหมนะคะ6ไม้นะคะ The Tower กับไพ่ Death อุ้ยขึ้นมาทั้ง The Tower ทั้งไพ่ Death คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นรอยต่อนะคะพฤษภาคมอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะดูนิ่งมากขึ้นนะคะมีทั้ง6ไม้มีทั้ง4ไม้เรานิ่งมากขึ้นแล้วล่ะเรามองถึงการก้าวไปข้างหน้าละมองถึงการเริ่มต้นใหม่ละแต่ถามว่าเริ่มได้หรือยังมันก็เริ่มยังไม่ได้หรอกแต่ว่าคุณจะดีขึ้นทำไมถึงคิดว่าดีขึ้นทั้งที่มีไพ่ Death มีไพ่ The Tower นะคะเพราะว่า เราจะปล่อยวางอดีตแล้วไง นะคะแต่มันอาจจะไม่ทันทีทันใดนะมันอาจจะไม่ทันทีทันใดมันก็จะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะคะคุณอาจจะรู้สึกมันว่าละฉันต้องยอมรับสักทีแล้วล่ะว่ามันคงจบแล้วล่ะมันคงไปต่อไม่ได้นะคะคุณอาจจะหันไปโฟกัสในเรื่องของการงานเรื่องของครอบครัวใช้ชีวิตของเราต่อไปพยายามที่จะมีความสุขกับปัจจุบันพยายามที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ โดยสรุปแล้วมันก็ยังเป็นช่วงที่มีความวุ่นวายใจอยู่นะคุณเองคุณอาจจะต้องแบบว่าต้องทำใจตัวเองให้มันนิ่งมากขึ้นอย่าลืมนะคะอยากจะบอกว่าด้วยหน้าไพ่เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ เราก็คงจะต้องปล่อยไปนะคะมันคงจะกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วล่ะสิ่งที่ทำได้ก็คือยอมรับความเป็นจริงแล้วก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาถึงแม้ว่าบางทีมันก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาหรอกนะคะแต่ว่าความสุขของเราก็สำคัญเหมือนกันนะคะอย่าไปยื้อในสิ่งที่มันจบไปแล้วนะคะปล่อยไปเนาะความสัมพันธ์เก่าความรู้สึกเก่าๆปล่อยไปเลยนะคะแล้วก็พยายามที่จะก้าวต่อไปแต่ต้องบอกว่าก็ความวุ่นวายใจมันก็ยังมีอยู่นะคะแต่มันจะนิ่งนิ่งกว่าเดิมอะค่ะ คุณอาจจะตัดสินใจว่าฉันไม่ไปส่องเขาแล้วนะฉันจะปล่อยเขาไปแล้วแต่ถามว่าหายดีเลยหรือยังนะเราแบบว่าพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือยังมันอาจจะยังไม่ขนาดนั้นนะคะสำหรับคนโสดปีมะแมก็ต้องให้กำลังใจกันนะคะทำเท่าที่ทำได้แล้วก็โฟกัสให้ถูกเรื่องแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะคะ จบแล้วก็ปล่อยไปนะคะ เรามาดูคนมีแฟนจ้ะ คนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ได้ The Emperor ค่ะ2เหรียญคุณอาจจะคุยกับคนที่ค่อนข้างที่จะบ้างานนะคะบ้างานเอาจริงเอาจังอาจจะชอบสั่งชอบควบคุมบางทีจะมีขี้หึงด้วยนะคะอาจจะเป็นรักด่างวัยได้อีกต่างหากอาจจะเป็นชาวราศีเมษหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ โอกาสเป็นรักต่างวัยสูงมากอาจจะมีราศีกันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยต้องบอกว่ามันเหมือนคนสองคนมองเห็นคนสองคนที่ต้องปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างเยอะนะคะปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างเยอะนิสัยใจคอแตกต่างกันอายุแตกต่างกันแล้วก็ ลักษณะการใช้ชีวิตนะคะ ต้องบอกว่าแทบจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะแทบจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ว่าถามว่าความรู้สึกดีมีให้กันไหมมีแน่นอนนะเพียงแต่ว่า มันไม่ค่อยลงตัวในเรื่องของการใช้เวลาร่วมกันความหวานความโรแมนติกนะคะแต่อยากจะบอกว่ารักกันอยู่นะถ้าคุณไม่เจอรักสามเศร้านะเพราะว่าด้วยหน้าไพ่มันก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเจอได้ นะถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีรักสามเศร้านั่นหมายความว่าบางทีมันก็จะเป็นแค่เรื่องของคนสองคนที่บางทีไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะแต่รักกันอยู่แต่ว่าปัญหาคือความนิ่งเฉยคือความสัมพันธ์ไม่ไปไหนมาไหนแต่ก็พยายามประคองกันอยู่แต่จริงๆต้องบอกว่ามันนิ่งแล้วก็มันน่าเบื่อเกินไปด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าคนที่เจอรักสามเศร้ามันจะเป็นรักสามเศร้าในลักษณะที่ว่าพอมีคนอื่นเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับแฟนเราแต่ว่า ความรักที่เขามีให้เราก็ยังอยู่นะแต่ว่าบางทีมันก็จะมีความลังเลอยู่ด้วยนะคะอาจจะแบบว่า รักทั้งสองคนประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ในส่วนของความรู้สึกล่ะ ตัวคุณเองนะคะ ได้5ถ้วยได้ Hierophant นะคะแล้วก็ได้ The Devil คุณเองตอนนี้คุณก็เหมือนกับว่ามันก็มีความวุ่นวายใจนะคุณพยายามที่จะผ่อนคลายความกังวลพยายามที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่า พยายามตั้งสติอะ คือจริงๆแล้วคุณอยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบมากนะ มีโอกาสจะเกิดเรื่องชู้สาวนะคะปัญหาชู้สาวปัญหามือที่3คุณผิดหวังคุณเสียใจตอนนี้กำลังพยายามทำใจถามว่าทำได้ไหมก็พยายามเต็มที่แหละนะพยายามทำในสิ่งที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นคุณรู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วและคุณเสียใจนะคะแต่สิ่งที่ทำได้ก็ทำได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าต้องบอกว่าคุณรักเขามากนะคะคุณรักเขามากแล้วคุณต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปต่อได้แต่ว่าเหมือนกับใจหนึ่งก็ทำใจไว้ว่ามันอาจจะไม่ไหวประมาณนี้ทำใจว่ามันอาจจะไม่ไหวแล้วแฟนคุณล่ะนะคะแฟนคุณถ้าคุณเจอปัญหารักสามเศร้าเนี่ยจะหนักหน่อยนะคะมีความรู้สึกว่า แฟนคุณเขายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการจะมาตัดสินใจการที่จะมาคิดว่าจะทำยังไงจะเลือกใครมันเหมือนอยากที่จะเก็บไว้ทั้งสองคนเลยแล้วก็หันไปสนใจแบบว่าเขาก็ยังทำงานเยอะของเขาเหมือนเดิมซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนมีโอกาสเป็นต่างชาติสูงด้วยนะคะต้องบอกว่ามีโอกาสเป็นต่างชาติสูงมากและอาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นรักทางไกลกับคุณก็ได้คือนานๆเจอกันทีมีปัญหาในเรื่องของระยะทางนะคะมันก็เลยทำให้โอกาสที่มีคนอื่นมาแทรกอ่ะมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงนะคะ จริงๆเขาเหนื่อยนะเขารู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องอื่นเขาโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าไงเขาไม่ได้โฟกัสความรักความสัมพันธ์แต่ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะคะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วแล้วเขาก็รู้ว่าคุณเองคุณก็อยากได้คำตอบนะคะคนคนนี้ยังไม่สามารถจะตัดสินใจได้คิดว่าถ้ามีมือที่3นะเขาอยากจะเลือกทั้งสองคนด้วยแหละยังไม่สามารถตัดสินใจที่จะเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้ก็จะคบไว้แบบนี้แหละนะคบไว้แบบนี้แต่ระหว่างคุณกับเขาถ้าสมมุติว่าไม่มีมือที่3ล่ะนะคะ ถ้าไม่มีมือที่3ตัวเขาเอง เขายังรักนะคะคือคิดว่าคุณสองคนน่ะรักกันแต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันนะคะอย่างน้อยในความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่ามันมีความไม่พร้อมบางอย่างในความสัมพันธ์มีความไม่พร้อมที่จะไปต่อมีปัญหาในการที่จะเรียนรู้นิสัยใจคอกันการยอมรับนิสัยกันคือบางทีเขาอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีความไม่เข้าใจกันบ่อยๆกับคุณนะคะซึ่งเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะแต่ตัวคุณเองอาจจะไม่รู้นะว่าคุณเอาแต่ใจตัวเองด้วยหรือเปล่าในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่จะชอบสั่งชอบควบคุมในขณะเดียวกันคุณชอบที่จะทำอะไรตามใจตัวเองแบบนี้แค่นี้มันก็วุ่นวายแล้วนะคะทำให้ทะเลาะกันบ่อยๆเราไม่ชอบให้ใครมาสั่งนะคะส่วนเขาก็ชอบสั่งจังเลยประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ โอเคในเมื่อปัญหามันเป็นแบบนี้มาดูกันว่าพฤษภาคมนะคะจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะพฤษภาได้10เหรียญนะคะ ราชินีไม้เด็กถือดาบนะคะ มี7ถ้วย ถ้าเจอมือที่3นะคะ พฤษภาคมยังไม่มีการเลือกยังไม่มีการตัดสินใจอะไร ในขณะเดียวกันก็ไม่เลิกนะคะ รอจังหวะจะพูดจะคุยกันอยู่ ซึ่งมีโอกาสที่จะได้คุยกันด้วยนะคะ มีโอกาสจะได้คุย มีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคือมันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะใช้เหตุผล ความผูกพัน ความเป็นครอบครัว ความเอาจริงเอาจังในความสัมพันธ์มี ไม่เลิกค่ะคนเกิดปีมะแมพฤษภาคมนี้ไม่เลิก แถมมีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าระหว่างเรากับเขานะไม่ได้มีมือที่3ปรับความเข้าใจและอาจจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ดีด้วยนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะไปได้ต่อแค่ไหนยังไม่มีใครรู้นะคะ มันเป็นไพ่1ถ้วย1เหรียญนะคะ เป็นไพ่1ถ้วย1เหรียญนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้แต่มันเหมือนกับว่าการกลับมาสู่จุดเริ่มต้น ซึ่งคุณสองคนจะต้องเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปอีก มันอาจจะเริ่มต้นจากว่าโอเคละเรากลับมาสู่จุดเริ่มต้นแล้วก็ค่อยเรียนรู้กันไป ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไป ซึ่งต้องบอกว่ายังมีใครบางคนที่ยังไม่ได้ข้อสรุปให้ตัวเองว่าจะเอายังไงดี บางที การกลับมาคุยกันอาจจะรู้สึกแค่ว่ามันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น ความขัดแย้งลดลงเพราะได้มาพูดคุยกัน และเป็นการคุยกันด้วยเหตุด้วยผล เพราะฉะนั้นอาจจะได้ข้อสรุป ที่มีความสบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ สบายใจกันทั้งสองฝ่ายว่าโอเค เราจะไปในเส้นทางนี้นะประมาณเนี้ยนะคะ สงบขึ้นนิ่งขึ้นนะคะ พฤษภาคม แต่กรณีที่มีมือที่3ก็จะลำบากหน่อยไม่เลิกหรอกนะคะ แต่ว่าคุณคนกลางอ่ะจะยังไม่เลือกจะยังไม่ตัดสินใจ มันจะเหมือนกับว่าพักปัญหาเอาไว้โดยที่ไม่มีการแก้ไข ซึ่งคุณเองคุณก็จะอดทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไป นั่นหมายความว่าถ้ามีมือที่3มือที่3ปัญหายังไม่จบ แต่มันเหมือนกับเราก็จะได้รู้ว่าโอเค เขาคิดยังไง เราคิดยังไงนะคะ มันอาจจะทำให้แบบว่าสบายใจมากขึ้น ขอใช้คำว่าสบายใจมากขึ้น ไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันมากนะคะ คำแนะนำนะคะ เด็กถือไม้ค่ะ justice แล้วก็2ดาบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังต้องผ่านการพิจารณาอยู่นะคะ คุณเองก็ควรจะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ระหว่างคุณกับแฟนคุณสถานการณ์มันไม่แน่นอนนะ มันยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ มันอยู่ในช่วงของการที่ไม่ได้มีอะไรคืบหน้านะคะ ไม่มีใคร พร้อมไม่มีใครกล้าพอที่จะแก้ปัญหา ไม่มีใครกล้าพอจะตัดสินใจ เรารู้ว่ามีปัญหาเราก็ไม่กล้าเลิกนะคะ เขามีปัญหาเขาก็ไม่กล้าตัดสินใจ มันก็เลยเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะนิ่งๆไปแบบเนี้ยนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ในสถานการณ์รอการตัดสินใจ ซึ่งคุณเองคุณอาจจะไม่ต้องรอเขาตัดสินใจก็ได้ คุณเองคุณสามารถที่จะเป็นฝ่ายที่จะตัดสินใจได้ แต่คุณต้องประเมินด้วยเหตุด้วยผลนะคะประเมินความสัมพันธ์โดยที่ไม่เอาความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง หน้าไพ่แนะนำไม่มีไพ่ใบไหนที่ให้คุณ ถามใจเรานะคะไม่ต้องถามใจตัวเองเลยคุณรักเขาอยู่แล้วนะคะแต่ให้พิจารณาความสัมพันธ์ด้วยเหตุด้วยผลว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนคบกันต่อจะรอดไหมปัญหาจะแก้ไขได้หรือเปล่าแค่นี้เองนะคะ คำว่าแค่นี้เองนี่อาจจะบอกว่าพูดง่ายง่ายแต่ในความเป็นจริงไอ้คำว่าแค่นี้เองนะยากมากนะคะก็ต้องให้กำลังใจกันนะคะคนเกิดปีมะแมพยายามที่จะ ถ้าสมมติว่าคุณหาทางที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันลงตัวมากกว่านี้ได้นะคะก็หาคำตอบเอาไว้เวลาได้พูดได้คุยกับเขาเราก็จะได้นำเสนอความคิดของเราว่าเราทำแบบนี้ดีไหมดีไหมนะคะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวมากขึ้นแต่ถ้าไม่สามารถทำให้มันลงตัวไม่สามารถที่จะทำให้มัน สมดุลระหว่างเรากับเขาถ้ามันจะไปต่อไม่ไหวก็ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวคนเกิดปีมะแมเองนะคะ เอาละค่ะก็สมควรแก่เวลานะคะนำบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณรู้สึกว่ามันจะมีประโยชน์กับตัวคุณเองไปปรับใช้นะคะไม่ต้องไปเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดเมื่อกี้นะคะถือว่านำไปประกอบการตัดสินใจของเราเองนะคะโอกาสหน้านะคะค่อยกลับมาพบกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ